คือเครื่องหนึ่งมันใช้ได้กี่รายครับ
ในโรงพยาบาลเนี่ยเฉลี่ยที่โรงพยาบาลอำเภอนะครับ
ครับ
จะมีเครื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับอย่างน้อย4เครื่องโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์นะครับโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับมีมากกว่า10นะครับ
ยอดขาย20ล้านนะครับหมายถึงของปีที่แล้วหรือปีนี้นะครับ
ของปี66ครับผม
ปีนี้เนี่ยครึ่งปีแล้วขายไปกี่รายแล้วครับ
ตอนนี้ผมมียอดตัวเลขที่อยู่ในระบบแล้วนี่ประมาณ10ล้านครับ
10ล้านคือ2เครื่องหรือ3เครื่องใช่ไหมครับ
งานพวกนี้นะครับชาครับมันจะมีเรื่องของค่าบำรุงรักษาค่าอะไหล่ค่าแก๊สค่าเชื้อโรคมีถึง 60% ครับนั่นหมายความว่าเราขายเครื่องไปแล้วเราจะมีค่าพวกนี้ตามมาทุกปีตลอดอายุการใช้งานครับ
เข้าใจ แล้วอย่างอะไหล่ที่เราขายเนี่ยครับคือเราทำได้เฉพาะเครื่องของเราหรือจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ exchange service ไปกับเครื่องของคนอื่นได้ด้วยครับ
จากการที่ทางคุณวินิตเนี่ยเข้าไป service ไปซ่อมเครื่องตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่มีเครื่องของต่างประเทศอยู่แล้ว เข้าไปซ่อมปรับปรุงและทางโรงพยาบาลนะครับได้ขอให้คุณวินิตเนี่ยอัปเกรดหัวใจมันของคอมของเครื่องเนี่ยให้เป็นเหมือนของคุณวินิตนะครับนี่ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งที่เข้ามาในส่วนของตัวบริษัทผม
เวลาที่เราไปเปลี่ยนเนี่ยครั้งหนึ่งเราได้รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมเฉลี่ยค่าหนึ่งผมทำให้ที่เครื่องละ 500,000 บาท
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน